dji Osmo Action ห้า Pro
คือมันมันมันมีควายอยู่ตรงนู้นนะ
ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ DJI Osmo Action ห้า Pro Action Cam ตัวนี้นะครับเหมาะกับสายลุยนะครับที่เป็นแบบ Adventure นะครับว่าจะเป็นสายวิ่งสายปั่นจักรยาน สายว่ายน้ำสายวิ่ง trail สายต่างๆนะครับพร้อมระบบการสั่นของมันเนี่ยดีมากๆเลยนะครับมีระบบที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับคนที่รักสุขภาพอย่างผม กล้อง Action Cam ตัวนี้ครับเป็นกล้องที่ถูกพัฒนา feature นะครับมีระบบ auto focus ที่สามารถให้คุณอยู่ในกลางเฟรมได้ตลอดเวลาตัวแรกของโลกของโลกอะไรอ่ะใครจะไปเป็นโรคอะไรโลกอ่ะ กลมๆมีน้ำมีดินและมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่แบบสุดอึดเหมือนผมเนี่ย Respect อัดยาวนานได้ถึงสี่ชั่วโมงและมาพร้อมกับ Handle ครับ Accessory at at Accessory Accessory ใหม่ ที่มีแบตในตัวและสามารถเสียบเข้ากับกล้องของเราเป็นแบตในตัวครับเฉพาะตัวนี้ได้เจ็ดชั่วโมงตัวนี้สี่ชั่วโมงเจ็ดบวกสี่เท่าไหร่วะเจ็ด สี่ เจ็ด สี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด และคุณยังสามารถทำกิจกรรมที่อยู่ใต้น้ำคุณไม่รู้ลงไปหาอะไรแต่คุณอยากเอากล้องมันลงไปใต้น้ำสามารถดำน้ำลึกได้ถึงยี่สิบเมตรโดยไม่มีเคสโอ้พระเจ้าและลองนึกสภาพถ้าใส่เคสดูดิคุณจะลงไปอีกนู่นอะไททานิก หรือเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนแถมมันยังมีระบบมาตรฐานนะครับวัดความดันในตัวได้ด้วยโอ้ Amazing มันเท่ากับอุปกรณ์ดำน้ำชิ้นหนึ่งเลยอะ Next generation new อะ new อะมันมันใหม่อะก็คือเซนเซอร์หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้วถือว่าเป็นเซนเซอร์ที่พัฒนา
ทำไมควายเขามองผมแปลกๆวะ
มาเป็น next gen คุณ ดูไฟล์มันเอาแล้วกัน
คุณเห็นควายไหม
Dynamic Range ของมันอ่ะ สิบสามจุดห้า stop นะ แล้วมาพร้อมกับอุปกรณ์ที่มัน support ต่อการถ่ายในมุมมองที่มัน Amazing มาก แบบครบครัน อย่างที่ผมบอกครับ เซนเซอร์ใหม่ก็มีค่า stop ที่แบบ up to ไปถึง สิบสามจุดห้า stop ก็คือ Dynamic Range ของมันเนี่ย เก็บมาได้ดีมาก ๆ ขึ้นนะครับ พร้อมกับชิปทรงพลังขนาด สี่ นาโนนะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของกล้องเนี่ย ได้อย่างแบบมหาศาลมากขึ้นนะครับ ในสถานการณ์ที่แบบ contrast มันสูงนะครับ คุณก็ยังได้ภาพที่ยังมีความคมชัดนะครับ สดใสนะครับ แม้ในแสงที่แบบมีความท้าทายต่อการทำงานของกล้องนะครับ เอาอยู่ และในสถานการณ์นะครับที่มีแสงแบบน้อยมาก คืออยากให้ผู้คนเชื่อครับว่ามันน้อยมากจริงๆ มันก็ยังสามารถบันทึกได้อยู่ครับ คือเป็น action cam ที่แบบน่าสนใจมากๆครับ นี่ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างออกกำลังกายมาเหนื่อยเฮ้ยของว่านมีอะไรกินแล้ว
มึงทำไรเบล
ห้าของกินเลยของว่านออกกำลังกายมันเหนื่อย
แล้วมึงลดอยู่ลีหมาก้องกินก้องว่านกินอยู่
ก็มันหิวอะแม่
มันอีลดได้เพื่อ
ปิดแล้ว ด้วยโหมด Super Night เอ้ยคลิปนี้เขาฟังภาษาใต้ออกวะโหมด Super Night และภาพนิ่งนี้น่าสนใจมากๆนะครับ กับโหมด Burst Mode นะครับ ที่ให้ความแบบว่าคมชัดมากกว่า Osmo สี่ เนี่ยถึง สี่ เท่า โดยที่จะรวมเฟรมต่างๆ เข้ามาด้วยกันเพื่อสร้างภาพให้มี Dynamic Range ที่มันสูงนะครับ ด้วยคุณภาพที่เหนือกว่าด้วย Burst Mode คือภาพนิ่งดีขึ้นครับ บันทึกวิดีโอนะครับ โฟร์ เค ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นะครับ ในอัตราส่วนที่เป็น สี่ต่อ สาม นะครับ การ crop และการจัดองค์ประกอบภาพแบบยืดหยุ่นนะฮะสำหรับงานวิดีโอที่ต้องการคุณภาพ และไอตัว DJI Osmo ห้า Pro ตัวนี้ครับ มี สิบ บิตด้วย คุณรู้หรือเปล่า มันมี สิบ บิตด้วย คุณสามารถเอาไปทำสี เพราะว่ามันมีทั้ง เอช แอล จี มีโหมดเอ่อ D Log ของมันที่เป็นถึง สิบ บิตนะครับผม แล้วก็มี Standard โอ้สิบ บิตนี้คุณเอาไปทำอะไรได้เยอะเลยครับ อ่านเลยดีกว่า เอามามามาสเปคของมันมา อันเนี้ยแบตเตอรี่ได้ สี่ ชั่วโมงเราพูดไปแล้วใช่ไหม แต่การถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเนี่ย เราสามารถได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะ ก็คือการบันทึกของมันนะครับ และการถ่ายคุณภาพ โฟร์ เค แบบ หกสิบ frame rate อ่ะ ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นาทีบวกบวกและระบบชาร์จเร็วถึง สามสิบ วัตต์ กันน้ำไม่ถึง ยี่สิบ เมตร โดยไม่ต้องใส่เคสพร้อมระบบมาตรฐาน ไอ พี หกแปด และได้การรองรับจาก อี เอ็น หนึ่งสามสามสามหนึ่งเก้า และเป็นที่ยอมรับในระบบสากลของการดำน้ำด้วย โอ้ Amazing ว่ะ การแสดงความลึกและระยะแบบเรียลไทม์ในการบันทึกวิดีโอ ในขณะที่เราดำน้ำอยู่ครับ และยังบันทึกความลึกลงไปใน footage ด้วย ตัววัดความดัน อากาศการทำงาน เหมือนกับตอนดำน้ำเขียนอะไรมาเนี่ย เออ และบันทึกลงไปบน footage ด้วย เวลาที่เราดำน้ำอ่ะ คือแบบกลายเป็นอุปกรณ์ดำน้ำ ที่มันบันทึกภาพได้อ่ะ คุณว่ามันน่าสนใจไหม เริ่มร้อนแล้วครับคุณผู้ชม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมต้องมาทำอะไรตรงนี้ มาต่อทีนี้นะครับ เรามาดูเรื่องของอัปเกรด accessory ของมันนะครับ ก็คืออุปกรณ์เสริมของมันแหละว่าเรามี new อะไรกันบ้างนะครับ ก็คือมันสามารถต่อไมค์อ่ะ DJI Mic ทู อะครับ เราสามารถแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ต้องแบบมีสายก็ได้นะ ผมเห็น feature มันเด็ดอยู่ครับ new accessory ของมันนะครับ อันใหม่เลยนะครับ ก็คือ Hold Shoe Hold Shoe ที่เราสามารถเอาไปยึดติดนู่นติดนี่ Hold Shoe Hold Shoe Cold Shoe ที่เราสามารถเอาไปติดนู่นติดนี่ยึดนั่นยึดนี่ให้ได้มุมแปลกๆอะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับไอตัวที่อยู่ตรงตูดของ body เนี่ย มันเป็นแม่เหล็กนะครับ เราสามารถแบบว่าใช้ top handle เนี่ยเวลาที่เราถอดประกอบมันเนี่ยง่ายมากๆนะครับ มันก็ดูดปุ๊บแล้วมันลงล็อกผมผมชอบอันนี้นะ แล้วก็เราจะไปยึดติดกับ accessory ที่เขาให้มาครับ เหมือนผมเอาไปติดรถผมอย่างนี้ แล้วก็ได้มุมแปลกๆเข้าครับ แล้วอีกอย่างนึงคือมันแข็งแรงมากๆ มันไม่หลุดนะ คือ very good ก็มันเก็บ moment แบบนี้ได้อะ ไอ้ subject tracking เนี่ย <laughs> ช่วยตัดลิ้น ซึ่งไอ้ตัวไอ้ subject tracking เนี่ย <laughs> พูดไม่ได้ subject tracking อ่าโอเค เป็นครั้งแรกของอุตสาหกรรมด้วยนะ ที่ยัดลงมาในตัวนี้ครับ ไอ้นี่ผมดูไม่จริงใจต่อผู้ผู้ผู้ฟังเลยอ่ะ คือข้อมูลมันเยอะครับ ผมได้ข้อมูลมาผมก็ต้องรีบทำงาน ให้ท่านผู้ฟังได้ดู ขออนุญาตอ่านนะ เรามาดูโหมด subject tracking นะครับ เห็นไหมว่าระบบ auto focus ของมันจะทำงานด้วยนะครับ เห็นไหมมันจะมีกรอบสีเหลืองขึ้นมานะครับ เหมือนล็อกหน้าเราไว้อะครับ ก็คือโฟกัสหน้าเราแล้วก็ติดตามหน้าเราไว้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ภาพที่ที่จะได้นะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ เก้าต่อสิบหก นะครับ แล้วก็อยู่ที่ resolution ที่เราตั้งนั่นแหละ ผมก็จะตั้ง โฟร์ เค ไว้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันหน้าผมจะอยู่ตรงกลางตลอดไหมครับ
อันนี้คือโหมด subject tracking เห็นไหมว่ามันจะ auto focus ได้แบบโคตรดี โอ้พระเจ้า และอีกอย่างที่สำคัญนะ มันจะพยายามจับตัวเราอยู่กลางเฟรมตลอดเวลา แล้วภาพมันจะเป็นอย่างนี้
ผมกำลังวิ่ง ว่าสี่สิบแปดไร่ มีระบบการสั่นถึงสี่โหมดไหนๆเราก็พูดถึงการสั่นแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบการสั่นของมันกันดีกว่าครับ กับสี่เลเวล สี่ ระดับการสั่นของมันนะครับ เราจะถ่ายที่ โฟร์ เค เหมือนกันทุกอย่าง frame rate เหมือนกันทุกอย่างครับ แต่เปลี่ยนแค่โหมดของมันนะครับ ซึ่งโหมดของการสั่นเนี่ยครับ มันก็จะปรับได้เพียงแค่เราไปตั้งที่วิดีโอนะครับ หลังจากนั้นครับให้เราแตะตรงนี้นะครับ ตั้ง frame rate ตั้งเอ่อ resolution เอาไว้เรียบร้อยนะครับ ที่มันลงไปก็จะมีตั้งแต่ off นะครับ ก็คือปิดการสั่นนะครับ มี rock steady นะครับ มี rock steady plus นะครับ อันนี้จะนิ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ horizon balancing อันนี้คืออีกโหมดนะครับ พยายามรักษาระดับของการสั่นเอาไว้ครับ อันนี้ดีมาก อันนี้จะใช้ได้ที่ standard นะครับ ในเรื่องของระยะของเลนส์นะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ แต่ตัว Horizon เนี่ย มันจะ fix ไว้ที่ Standard นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูที่ Rocky นะ เห็นไหมว่ามันจะปรับ Standard ปรับ Wide ปรับ Ultra Wide ได้นะครับ ปรับขนาดของภาพได้ด้วยนะครับ อันนี้เจ๋งมากเลย เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิสีที่ช่วยลดการกระพริบของสีครับ บางทีเวลาที่เราไม่ตั้งไว้ balance ไว้ครับ มันมีไอ้เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิสีเลยนะ มันก็จะเช็คค่าให้เราแล้วเวลาเรา pan กล้องแบบไวๆอย่างเงี้ย มันจะมีเซ็นเซอร์พวกนี้ช่วยในการปรับให้ ภาพมันไม่โดดมากครับ สีมันไม่ได้โดดมาก เพราะว่าบางทีเราก็เป็นคนที่ลืมลืมตั้งค่าอะไรพวกเนี้ยนะ มัน support เราครับ และหน้าจอของมันนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสแบบ โอ แอล อี ดี ด้านหน้าและด้านหลังพร้อมกัน เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะว่าจะตั้งค่าแบบโชว์แค่เฉพาะจอหลัง แล้วอยากจะมาดูจอหน้าค่อยเลื่อนขึ้น หรือว่าคุณจะโชว์สองจอเลยก็ได้ แต่ว่าผมเลือกใช้จอเดียวเพราะประหยัดแบตรองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ Wi-Fi หกจุดศูนย์ นะครับ สูงสุดถึง แปดสิบ เมกต่อวินาที คือพวกเนี้ยข้อดีของมันคือการโอนถ่ายไฟล์ แบบ ผ่านแอปพลิเคชัน เราโหลดจาก เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า ก็คือเราถ่ายเสร็จเราจะได้ไฟล์เข้ามือถือครับ อืม มันส่งเร็วอะและแอปพลิเคชันที่ทำการเชื่อมต่อเข้ากับตัวกล้องของเรานะครับ ก็คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า DJI Mimo App เนี่ยครับ เพียงแค่เราเปิดกล้องของเราเอาไว้นะครับ แล้วก็เปิดแอปพลิเคชันนะครับ เปิด Wi-Fi เปิด Bluetooth เอาไว้ให้สำหรับกล้องมาเชื่อมต่อนะครับ เพียงแค่เปิดเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะถามหากล้อง กล้องก็จะถามหาแอปพลิเคชันนะครับทำการเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายไฟล์ D-Log เหมือนผมอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็คือไฟล์ตัวเนี้ยมีขนาด สิบ บิตข้างต้นที่เราได้พูดถึงนะครับ D-Log ก็คือสีมันจะตุ่นๆจืดๆใช่ไหมครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะเก็บช่วงสว่างแล้วก็ช่วงมืดมาได้ดีกว่าครับ เราสามารถเอามาทำ color grading ได้อีกนะครับ แต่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 เจ้าตัวแอปพลิเคชัน Mimo เนี่ยครับ เราสามารถแก้ไขสี Log เนี่ยให้กลายเป็นสีปกติได้โดยผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เลยครับ เพียงแค่เราเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดตัว Log ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสีมันคืนกลับมาเป็นสีปกติที่มันควรจะเป็นสี Rec เจ็ดศูนย์เก้า ก็คือแก้ไขจากไฟล์ Log ที่เป็น D-Log ครับให้มาเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ก่อน เหนือไปกว่านั้นครับ เราสามารถปรับแต่งจูนใส่ฟิลเตอร์ต่างๆเข้าไปนะครับ ที่แอปพลิเคชันมันให้มานะครับ แล้วที่สำคัญครับ ผู้หญิงชอบมากๆเลย ก็คือเราสามารถบีบหน้าเราย้ายหูซ้ายไปไว้หูขวา จมูกให้เล็กลง ปากให้เล็กลงเป็นกระจับผมว่าผู้หญิงชอบอันนี้มากนะครับ เมื่อเราทำการ setting ค่าสีค่า Beauty Look ของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็แค่กดเซฟลงมือถือของเรานะครับ แค่นี้เราก็ไปอัปโหลดลงโซเชียลมีเดียของเราได้อย่างง่ายดายนะครับ มากไปกว่านั้นครับ เราสามารถตัดต่อผ่านแอปพลิเคชัน Mimo แอปตัวนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถตัดต่อผ่านแอปตัวนี้นะครับ เอาฟุตมาเรียงเรียงเรียงกันอัปโหลดลงโซเชียลมีเดียของเราได้ด้วยนะครับ ถือว่าแอปพลิเคชันนี้ดีมาก ไม่ต้องไปทำในคอมครับ ตัดความยุ่งยากจากในคอมออกไปเลยครับ เราแค่จูนในนี้ แก้ไขสีในนี้ ตัดต่อในนี้ จบ Mimo Background Download ในขณะที่ดาวน์โหลดภาพอะครับหรือวิดีโอนะครับ Mimo สามารถดาวน์โหลดเนื้อไฟล์พื้นหลังได้อย่างต่อเนื่อง ก็คือเราอยากโอนถ่ายฟุตแต่เราอยากเล่น ไอ จี อยู่อะ footage มันก็ยังดาวน์โหลดอยู่นะครับผม อันนี้อันนี้ผมชอบบันทึกลงไปในข้างในโดยที่เราไม่ต้องมีเมม ผมลืมประจำเลย บางทีเวลาเราไปอยู่หน้ากองแล้วอะแล้วเมมอยู่บ้านตัวนี้ครับ สามารถบันทึกแบบ internal storage บันทึกแบบไม่มีเมมได้ด้วยนะ ก็คือบันทึกในตัวครับ สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิก ไอตัว DJI Osmo ห้า Pro ตัวนี้ครับ มันสามารถลดอุณหภูมิความสว่างของหน้าจอเราได้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราได้ด้วยครับ Custom Space Preset อันเนี้ยน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลย ก็คือมันเป็น preset แบบกิจกรรมของเราอะครับ คือเราสามารถ custom เลือกแบบ preset อันนั้นให้เข้ากับกิจกรรมที่เรากำลังทำดูอยู่อยู่อยู่ส่วนเจ้าตัว Quick Shot เนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆนะครับ เพียงแค่เรา set preset ให้มันเข้ากับกิจกรรมที่เรากำลังจะทำนะครับ กล้องมันก็จะ setting ค่าต่างๆ ให้เข้ากับกิจกรรมที่เรากำลังจะทำด้วยนะครับ ซึ่งวิธีการใช้งานของมันเนี่ยง่ายมากเพียงแค่กดปุ่มด้านของ Quick Setting นะครับ หรือจะกดที่ตัวไม้ Handle อะครับ เป็นตัวจับตัวช่วยถือตัวนี้นะครับ ที่เราสามารถเปลี่ยนโหมดในการทำกิจกรรมของเราได้อย่างรวดเร็วนะครับ support ต่อการทำกิจกรรมของเรามากๆเลยครับ ผมชอบโหมดนี้มากๆเลย
อ้าวแอคอาร์ตครับพี่ เฮ้ย พี่ไปไหนอะพี่ พี่ พี่ไปไหนอะ
พี่รักสุขภาพ
พี่รักสุขภาพเหรอ
เองวิ่งเร็วกว่ากูอีก กูไม่วิ่งแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าแบบ super slow นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้โหมด super slow นะ super slow มันก็ slow อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่นี่มัน slow ได้ถึง สามสิบสอง เอ็กซ์ เข้าไปอีกนะครับ โดยเราไปตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราเลือกการถ่ายวิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็เลือก resolution ของมันนะครับ การถ่าย super slow แบบคูณ สามสิบสอง เอ็กซ์ เนี่ย มันก็จะถ่ายได้ในอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า เท่านั้นนะครับ สี่ต่อสาม เราถ่ายไม่ได้นะครับ เราไม่ต้องไปถ่ายมันเลยนะครับ แต่ต้องมี หนึ่งร้อย frame rate ขึ้นไปให้ตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเนี่ย เราลองถ่ายดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูเนี่ยผมถ่ายมาแล้ว ทีนี้เราเห็นรูปก้นหอยตรงนี้ไหมครับ เราแค่ทำการทิ่มรูปก้นหอยตรงนี้ ให้โปรแกรมมัน generate super slow เข้าไปอีกนะครับผม โดยการที่เราสามารถดู playback ดูเฟรมก่อนได้นะครับ ว่าเราจะเอา super slow ช่วงไหน เดี๋ยวโปรแกรมมันจะ generate ขึ้นมาให้นะครับเนี่ยผมเลือกช่วงนี้ แล้วผมกดปึ้งจากร้อยเฟรมตรงนั้นนะครับคูณเข้าไปอีก สามสิบสอง ก็คือแบบ super ของ super slow เลย นี่คือวิธีการเล่น super slow แบบ สามสิบสอง เอ็กซ์ นะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ DJI Osmo Action ห้า Pro คุณสนใจไหม ถ้าสนใจก็ลองไปดูได้ที่ Big Camera ทุกสาขาทั่วประเทศ ผมขออนุญาตไปออกกำลังกายก่อน สวัสดีครับ ออกกำลังกายไรบาบานี่ร้อนตายโอ่ง